เอาละครับ สวัสดีอย่างเป็นทางการนะครับ ลุงเฉาก๊วยเนี่ยจริงๆชื่อชื่อลุงอะไรครับ
เอ่อชื่อชูศักดิ์บุญสิริ
ชูศักดิ์บุญสิริ
จ้ะ
คราวนี้เราจะย้อนเรื่องราวของน้องต้นข้าวในสมัยนั้น
อืม
ตอนนั้นน้องต้นข้าวอายุเท่าไหร่ครับ
เอ่ออนุบาลปีหนึ่ง
อนุบาลปีหนึ่ง ถ้าเทียบจริงๆน้องอายุกี่ขวบครับ
เอ่อน่าจะอยู่ที่ห้าหกขวบ
โหเด็กมาก
เด็กมากจ้ะ
เด็กมากเลยทุกคน
อืม
ห้าหกขวบอะนะครับ อ่าผมขอเรียกลุงเฉาก๊วยกันแล้วกันเพราะว่าเอฟ
จ้ะจ้ะ
ซีบอกติดปากชื่อนี้
จ้ะ
นะครับ เดี๋ยวลุงเฉาก๊วยช่วยเล่าหน่อยครับว่าที่มาที่ไปที่ลุงเฉาก๊วยได้เจอกับน้องต้นข้าวเนี่ยเจอกันได้ยังไงครับผม
ก็คือตอนนั้นน้องอายุยังเล็กมากเลยแล้วก็มาร้องเพลงที่ตลาดนัดเจเจเนี่ย
ครับ อืม
ไม่มีพื้นที่ที่จะไปร้องเพราะว่าสมัยอ่าถอยหลังไปเมื่อปีนั้นน่ะ
ครับ
การค้าเนี่ยแน่นมากร้านค้าก็เยอะผมก็เลยให้หน้าร้านเฉาก๊วยเนี่ยแบ่งพื้นที่ให้โซนเนี้ย ให้น้องยืนอยู่หน้าร้านแล้วยืนร้องอยู่ตรงนี้เลย
โอ้
เริ่มตั้งตั้งแต่ตอนนั้น
เดี๋ยวนะครับลุงเฉาก๊วยครับ ก็คือเป็นเป็นที่แรกของน้องต้นข้าวเลยไหมครับ
เป็นที่แห่งแรกที่น้องต้นข้าวได้มายืนร้องเพลงตลาดนัดเปิดหมวก
โอ้ อ่ะวันนี้ผมก็ภูมิใจแหละที่เป็นช่องหนึ่งที่เปิดเรื่องราวของน้องต้นข้าว
ใช่ ใช่
ในสมัยเด็กๆที่น้องเคยมายืนร้องเพลงที่ร้านลุงเฉาก๊วยเป็นที่แรกนะครับ
จ้า
จำได้ไหมครับว่าวันนั้นเนี่ยน้องต้นข้าวร้องเพลงอะไรเป็นเพลงแรกครับ
เอ่อแนวเพลงที่ร้องก็จะมีเพลงของพุ่มพวงเป็นหลัก
โอ้
แล้วก็มีเพลงที่ประทับใจอยู่หลายเพลงที่เช่นกรรมกรสอนลูกเนี่ยเป็นเพลงที่มีคติเตือนใจน้องร้องได้ดีมาก
อืม อืม ครับ
นะฮะแล้วก็อีกหลายๆเพลงเนี่ยก็จำไม่ค่อยได้ว่ามี
ไม่เป็นไรขอจำแค่เพลงแรกได้ก็พอ
เพลง จ้าจ้า
ส่วนใหญ่เป็นเพลงของแม่ผึ้งพุ่มพวงดวงจันทร์นะครับ
ส่วนส่วนมากเลยเป็นเพลงของแม่ผึ้งจ้ะ
ส่วนมากเลย แล้วเราก็ได้รู้ว่าน้องต้นข้าวน่ะชอบเพลงแม่ผึ้งพุ่มพวงมากเลย
เขาร้องแนวของพุ่มพวงมาตลอด
ครับ
แล้วก็ซุ้มเสียงเขาเนี่ยเขาฟังแล้วประทับใจหลายคนประทับใจจ้ะ
อืม ครับ อ่าตอนนั้นนะครับ จำปีพศได้ไหมครับผม
อืมปีพศลุงอาจจะจำไม่ค่อยได้แล้วแหละเพราะอายุมากจ้ะ
อ่ะไม่เป็นไร อ่ะ ก็ให้รู้ว่าตอนนั้นน้องอายุประมาณห้าถึงหกขวบ
อ อนุบาลปีหนึ่ง
อนุบาลปีหนึ่งตอนนั้นน้องต้นข้าว
ถอยหลังไปประมาณน่าจะหกเจ็ดปี
โอเค
จ้ะจ้ะจ้ะ
ประมาณหกเจ็ดปีเนาะ
จ้ะ
น้องเรียนอยู่โรงเรียนอะไรครับตอนนั้น
เอ่อตอนนั้นยัง